มีชายคนหนึ่ง ไปหาจิตแพทย์ เพราะมีความทุกข์มาก ปัญหาของเขาก็คือ มีความหึงหวงอย่างรุนแรงนะต่อภรรยา เพียงแค่ภรรยา มองไปทางที่มีผู้ชายอยู่เดี๋ยวก็โกรธแล้ว ทั้งๆที่อาจจะไม่ได้มองไปที่ผู้ชายคนนั้น ยังไม่นับถึง การพูดคุยนะกับผู้ชาย เห็นไหมก็จะโกรธ อย่างรุนแรง แล้วก็พยายามทำทุกอย่างนะเพื่อไม่ให้ ภรรยาได้ไป เจอผู้ชาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเกิดความทุกข์ จิตใจก็เต็มไปด้วยความโกรธและบ่อยครั้งก็มีปากเสียงกับภรรยา จนกระทั่งรู้สึกว่าชีวิตนี้แย่แล้ว ก็พยายามควบคุม ตัวเอง ไม่ให้มีความรู้สึกแบบนั้น แต่ว่าก็ทำไม่ได้ สุดท้ายก็เลยต้องมาพึ่งจิตแพทย์ จิตแพทย์คนนี้เนี่ยก็ เป็นคนที่เข้าใจเรื่องจิตใจของมนุษย์พอสมควร เดี๋ยวก็ให้กำลังใจนะ ผู้ชายคนนี้ว่าเนี่ยผู้ชายนี้แกคิดว่าเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ ปัญหานี้ไม่สามารถจัดการได้ <coughs> ด้วยตัวเอง แต่หมอบอกว่าเนี่ย คุณมีความสามารถนะ ที่จะ แก้ปัญหานี้ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งหมอเลยก็ได้ และสิ่งที่หมอแนะนำเนี่ยก็ไม่ใช่ วิธีการจัดการกับความหึงหวง เช่นกดข่มมัน หรือหาทางจัดการกับความโกรธที่เกิดขึ้น สิ่งที่หมอแนะนำคือว่าให้ลองสังเกต เวลา มันมีความหึงหวงเกิดขึ้น ลองสังเกตว่า ตอนที่มันเริ่มปรากฏเนี่ย มันเป็นยังไงเห็นมันไหม หรือตอนที่มัน คลองจิตคลองใจเนี่ย ก็ลองสังเกตเห็นมันดู แล้วก็ดูต่อไปนะว่ามัน ทำให้เกิดอาการอย่างไรต่อจิตใจ เช่นทำให้รุ่มร้อน ทำให้คับแค้น และมีผลยังไงต่อร่างกาย ให้ลองสังเกตดู สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายก็เช่น หัวใจเต้นเร็วนะ มือเกร็ง บางทีก็ หายใจสั้น หายใจตื้น และเวลามันไปเนี่ยก็ให้ลองสังเกตดูว่า ตอนที่มันหายไปนี่ มันหายไปตอนไหน สิ่งที่หมอแนะนำก็ ไม่ได้เป็นเรื่องเลยวิสัยของ ผู้ชายคนนี้ แล้วก็แทนที่จะไป จัดการกับอารมณ์ หึงหวงหรือความโกรธก็เพียงแต่แค่ดูมันสังเกตใจของตัว มันเกิดขึ้นก็ดูมัน ตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มปรากฏ แล้วก็ ลุกลามจนคลองจิตคลองใจ แล้วก็ส่งผลยังไงต่อจิตใจ ส่งผลยังไงต่อร่างกายให้สังเกตดูอาการทางกายอาการทางใจ ทีแรกก็ ทำไม่ค่อยได้นะ เพราะว่า กว่าจะรู้ตัวมันก็โกรธซะแล้ว ก็ฟัดก็เฟียด หรือบางทีก็หลุดปากออกไปแล้ว แต่ตอนหลังเขาก็ ดูมันได้ไวขึ้นไวขึ้น และการที่เคยรุนแรงก็ ค่อยบรรเทาเบาบางลง แล้วก็เป็นอย่างที่หมอว่านะว่า มันเป็นเรื่องที่เขาสามารถจะดูแลตัวเองได้ แล้วก็มีความสามารถในการจัดการกับจิตใจของตัวหรืออารมณ์ของตัว แต่ไม่ใช่ด้วยการไปจัดการกับอารมณ์ ความหึงหวงความโกรธ เดี๋ยวแค่ดูมัน ในวิธีการที่เขาว่ามันทำให้เขามีสติมากขึ้น ทีแรกหมอก็ไม่ได้พูดเรื่องสตินะ แต่ว่าก็เพียงแต่แนะนำให้เขาลองสังเกตดูใจของตัว แต่การที่จะดูใจดูอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้สติ มีกำลังมากขึ้น และพอก็มีสติมากขึ้นก็พบว่ามันก็ สามารถเอาไปใช้ เวลาที่เขามีความทุกข์แบบอื่นๆ เช่นความโศกความเครียด ความเสียใจ เวลาเจอปัญหาต่างๆที่ไม่ใช่แค่ความหึงหวง แต่ความเครียดในที่ทำงาน หรือว่าปัญหาอื่นๆที่เคยทำให้ใจเป็นทุกข์คราวนี้ก็ก็เพราะว่าสติเนี่ยมันก็ช่วยได้ สติที่เกิดจากการที่ดูใจเวลาความหึงหวงมันเกิดขึ้น มันก็เป็นสติตัวเดียวกับการ ที่เอามาใช้ในการ คลองจิตคลองใจหรือคลองตนเวลามีความโศกความเศร้าความเครียดความวิตกกังวลความกลัว สุดท้ายเขาก็ สามารถที่จะดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องไปหาหมอ หรือพึ่งพาหมอ ผู้ชายคนนี้เนี่ย เขาเยียวยารักษาจิตใจของตัวเองได้เนี่ย เป็นเพราะว่า เขาเห็นโทษ ของ ความหึงหวงที่เกิดขึ้น แล้วเขาก็รู้ตัวด้วยนะว่า เขามีความหึงหวงที่รุนแรง ตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การ แก้ไขปัญหา พอพอเห็นโทษแล้วเนี่ยก็มีความตั้งใจอยากจะแก้ หรืออยากจะ จัดการกับ อารมณ์เหล่านี้ หลายคนมีปัญหานะ ที่เกิดจากอารมณ์ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นความหึงหวง อาจจะเป็นความโกรธ แต่ว่า ก็ยังปล่อยความโกรธมันเผาลนใจจนนอนไม่หลับ จนความดันขึ้น เวลาทุกข์ก็เป็นทุกข์กันนะ แต่ว่า ไม่ได้คิดเลยนะว่า ไอ้ความโกรธ มันเป็นปัญหาบางคน เวลานึกถึงใครบางคนนี่ก็จะโกรธแค้นมีความพยาบาท พอนึกถึงแล้วก็จะเกิดอาการ รุ่มร้อนในจิตใจ แต่มันก็เขาก็ยังปล่อยให้มันเผาลนจิตใจไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขาไม่เห็นโทษของมัน พอไม่เห็นโทษก็ไม่คิดที่จะจัดการหรือคิดที่จะแก้ไข ไอ้วิธีแก้ไขหรือวิธีบรรเทาความโกรธนี่มันมีอยู่ แต่มันก็ต้องเริ่มต้นจาก ความตั้งใจที่จะ จัดการหรือบรรเทาอารมณ์นี้ ถ้าไม่มีความคิดที่จะ จัดการกับอารมณ์นี้เนี่ย ก็จะปล่อยให้มัน คลองจิตแล้วก็เผาลนจิตใจต่อไป อาจจะว่าจนตายเลยก็ได้ เวลาเจอคนที่เขามีความโกรธรุนแรง บางทีคนใกล้เคียง คนใกล้ตัวก็ พามาหาพระ พาไปหาหมอ ให้ช่วยแก้หน่อย แต่ว่าแนะนำไปยังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่คิดที่จะ แก้ปัญหานี้ จะแนะนำว่าให้อภัยไปเถอะหรือว่าให้แผ่เมตตา ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเจริญสติหรือว่าการมีสติเห็นอารมณ์ แค่ แนะนำให้แผ่เมตตาหรือแนะนำให้อภัยก็ไม่ยอมแล้ว ไม่รู้จะทำไปทำไม จะว่าไปก็เป็นเพราะ ตกอยู่ในอำนาจของความโกรธ พอตกอยู่ในอำนาจของความโกรธแล้วก็กลายเป็นองครักษ์พิทักษ์ความโกรธ คนจำนวนมากเป็นอย่างนั้นนะ แม้ว่าจะบอกว่ารักตัวเองรักตัวเอง แต่กลับหวงแหนทนุถนอมความโกรธ พอจะมีใครแนะนำให้ว่าให้อภัยเข้าไปเถอะแผ่เมตตาเข้าไปเถอะก็เถียงก็แย้งก็ค้าน ไม่ยอมทำ อันนี้เพราะว่า ไม่คิดที่จะจัดการกับอารมณ์นี้ ซึ่งต่างจากผู้ชายคนแรกที่พูดถึงเนี่ย ไอ้ความโกรธ ที่เกิดจากความหึงหวงอย่างรุนแรงมัน มันเผาลนจิตใจเขาแล้วแล้วมันก็ทำท่าจะทำลายชีวิตคู่ ของเขา เขาเลยเกิดความ กระตือรือร้นที่จะแก้ปัญหานี้ และพร้อมจะเปิดใจรับฟัง วิธีการที่จะแก้ปัญหา พอหมอแนะนำเขาเขาก็ลองทำตามดู แม้ว่ามันจะยากแม้ว่ามันจะสวนทางกับความเคยชินเดิมๆ เพียงแค่จะให้มาดู อารมณ์ที่เกิดขึ้นเวลามันคลองจิตคลองใจก็ไม่ใช่ง่ายแล้ว เพราะเวลาพอโกรธแล้วเนี่ยมันก็จะส่งจิตออกนอก ไปเล่นงาน ต่อว่าภรรยาบ้างละ หรือว่าหาทางป้องกันไม่ให้ภรรยาไปเกี่ยวข้องกับผู้ชายหรือว่า ไปอยู่ในที่ที่มีผู้ชาย คิดแต่จะหาทางจัดการ กับ สิ่งที่อยู่นอกตัว เพียงแค่ที่จะกลับมาดูอารมณ์ของตัวมันก็ไม่ยอม แต่ที่ไม่ยอมนี่เพราะว่ามันสวนทางกับนิสัยความเคยชินนะ ไม่ใช่ ไม่ยอมเพราะว่า เห็นว่ามันดีแล้ว ซึ่งต่างจากคนที่สองคนที่สองเนี่ยโกรธ แต่ว่า ไม่เห็นโทษของความโกรธ หรือไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไข เพราะนั้นเนี่ย แนะนำอะไรไปก็ ใจไม่เปิด หรือว่าไม่ทำตาม แต่จะว่าไปยังดีนะที่อย่างน้อยก็รู้ว่าตัวเองโกรธ บางคนนี่ไม่รู้เลยนะหรือไม่ยอมรับว่าตัวเองโกรธ มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยบอก บอกเนี่ยผมเนี่ยไม่มีความโกรธเลย ไอ้คนธรรมดาที่พูดแบบนี้มันก็พอเข้าใจได้นะ แต่คนคนนี้เนี่ยติดคุกนะติดคุกก็ทำร้ายภรรยา ขณะทำร้ายภรรยาเกือบตาย ก็ยังบอกว่าผมไม่โกรธ หรือผมไม่มีความโกรธเลย อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นเพราะความหลง หลงอย่างรุนแรง คือไม่รู้ตัว หรือเพราะว่า มีอัตตารุนแรง ยอมรับไม่ได้ว่าฉันมีความโกรธ เพราะว่ามันจะทำให้เสียภาพลักษณ์ อัตตานี่มันก็ พยายามที่จะครองจิตครองใจเรา และเพื่อที่จะยืนยันว่าเนี่ยฉันดี ฉันเก่งฉันแน่ ฉันเป็นคนที่ ไม่โกรธฉันเป็นคนที่ไม่โลภ ก็เพราะว่าไม่ยอมรับตัวเองโกรธเนี่ย จึงปล่อยให้ความโกรธครอบงำ เพราะอุบายที่สำคัญของกิเลสเนี่ย ก็คือหลอกเราว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ในจิตใจเรา พอเราไม่ไม่ไม่คิดว่าเรามีความโกรธเราก็ไม่ระมัดระวังมัน เหมือนกับถ้าเราไม่มีรู้สึกว่าเราไม่ไม่มีความโลภไม่มีราคะ เราก็ไม่ระมัดระวังมันพอไม่ระมัดระวังมันก็เปิดโอกาสให้มัน ครองจิตครองใจหรือบงการจิตใจเรา ก็เพราะว่าไม่ยอมรับตัวเองโกรธเนี่ยก็เลย ปล่อยให้ความโกรธครองใจจนทั้งทำร้ายภรรยา จนเกือบตาย และยังโดนศาลพิพากษาตัดสินให้จำคุก ขณะนี้แล้วก็ยัง ไม่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ย มีความโกรธ ทั้งที่ก็ เป็นปุถุชน ปุถุชนธรรมดานี่ก็มีความโกรธอยู่แล้ว แต่นี่ไม่ใช่คนธรรมดานั้นนี่เป็น ผู้ต้องขังเพราะว่าทำร้ายภรรยา แต่ก็ยังไม่ยอมรับ คนแบบนี้เนี่ยก็ยากนะที่จะ เปิดใจ ยอมรับการ เยียวยาหรือการฝึกตนเพื่อ บรรเทาความโกรธไปจากใจ งั้นคนเราเนี่ยเวลามี ความทุกข์เพราะกิเลสตัวใดก็ตามเนี่ย มันจะเป็นความโลภความโกรธ ความเครียด ความวิตกกังวลความหึงหวง มันจะหลุดเราจะหลุดจากอารมณ์เหล่านี้ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อ ยอมรับนะว่า มันเกิดขึ้นในใจเรา อาจจะไม่ใช่มาฝังตัวอยู่ในใจนะแต่ว่าก็อาศัยใจเป็นที่เกิด อยู่บ่อยๆเจออะไรกระทบ ไม่ถูกใจก็ เกิดอารมณ์นั้นขึ้นมาทันที ยอมรับว่าตัวเองมีปัญหานี้ แล้วก็เห็นโทษด้วยนะ เห็นโทษของมัน เห็นโทษแล้วก็อยากจะแก้ไข ถ้าไม่ยอมรับตัวเองมีกิเลสมีความโกรธมีความโลภมีความหลง แล้วก็ไม่เห็นโทษของมัน ไอ้การคิดที่จะแก้ไขตัวเองเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากมาก แต่พอพูดถึงการแก้ไขเนี่ย หลายคนก็นึกถึงการกำจัดหรือจัดการกับอารมณ์เหล่านั้น แต่จริงแล้วเนี่ย เพียงแค่มีสตินะ ตามรู้หรือรู้ทันเวลามันเกิดขึ้น มันก็ช่วยได้เยอะแล้ว เพราะว่ากิเลสพวกนี้เนี่ยมัน มีจุดอ่อนอย่างนึงคือ มันทนการถูกรู้ถูกเห็นไม่ได้ ถ้ารู้ทันมันเมื่อไหร่มันก็จะ อ่อนแรงไปเลย ในพระไตรปิฎกนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับมารที่ไปรบกวนรังควาน ผู้ใฝ่ธรรมไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณี แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ก็ยังโดนมารรังควาน จนกระทั่งท่านตรัสรู้แล้วเนี่ย ก็ยังมีมารมารบกวน บางทีมาเยาะเย้ยถากถาง เช่นเวลาพระเวลาพระพุทธเจ้า พักผ่อนนะ มารก็มา หาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย หลับเป็นตาย เพลินในการหลับ หรือบางทีตอนที่ยัง เป็นพระโพธิสัตว์ก็มาล่อหลอก ชักชวนให้เลิกปฏิบัติ บอกว่าเนี่ย ท่านก็สะสมบุญมาเยอะแล้วไม่ต้องทำความเพียรหรอก บุญเท่าที่สะสมอยู่ก็พอแล้ว หรือบางที ก็ไปล่อหลอก ภิกษุณีบางท่านว่าเนี่ยจะปฏิบัติภาวนาไปทำไม ไปหาความสุขทางโลกดีกว่า พอแก่แล้วก็ค่อยมาภาวนา เรียกว่าได้ทั้งประโยชน์สองต่อนะประโยชน์ทางโลกก็ได้ประโยชน์ทางธรรมก็ได้ ประโยชน์ของโลกทั้งสองนี้ก็ได้ ทำไมต้องไปทิ้งประโยชน์ทางโลกเพื่อ หาประโยชน์ทางธรรม ทำไมไม่หาประโยชน์ทั้งสองอย่าง บางทีก็มากวนนะก่อกวน พระที่ภาวนาอยู่เนี่ยให้เกิดความกลัว เช่นแปลงตัวเป็นช้าง หรือว่าทำให้เกิดแผ่นดินไหว อย่างพระสมิทธิเนี่ยกำลังภาวนาอยู่เกิดแผ่นดินไหวตกใจ กลับไปเชตวันพระเจ้าถามว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเพราะพระสมิทธิอธิบายพระเจ้าว่าเนี่ย นี่เป็นฝีมือของมาร เพราะฉะนั้นเวลาเกิด เวลาถูกกลั่นแกล้งแบบนี้ก็บอกเลยนะมารเรารู้จักท่านแล้ว ท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่าน พระสมิทธิก็เชื่อนะ ก็กลับไปภาวนาในป่า มารก็มาก่อกวนอีก เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา พระสมิทธิคนนี้ตั้งสติได้ก็บอกเลย มาร เรารู้จักท่านแล้วท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่าน พอมารรู้ถูกรู้ทันนี่มารยอมแพ้เลย ล่าถอยกลับไปพร้อมกับ ลำพึงว่าเนี่ย พระสมิทธิรู้จักเราแล้วพระสมิทธิรู้จักเราแล้ว หรือแค่ถูกทักว่ารู้จักเท่านั้นแหละหรือรู้ทันนั่นเนี่ยก็ก็ยอม เหมือนกับที่เคยไปก่อกวนพระโมคคัลลานะ ปั่นป่วนในท้องของท่าน พระโมคคัลลานะมีฤทธิ์นะแต่ว่าใช้ฤทธิ์ยังไงก็ จัดการกับความเจ็บความปั่นป่วนไม่ได้จนกระทั่งท่านรู้ว่าเนี่ยมีมารมาก่อกวน คราวนี้ไม่ต้องใช้ฤทธิ์แล้วก็บอกกับมารว่าเนี่ยมารเรารู้จักท่านแล้วท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่าน มารเจอไม้นี้ยอมแพ้เลยนะ เลิกปั่นป่วน ก่อกวนพระโมคคัลลานะ นี่ท่านไม่ได้ใช้ฤทธิ์อะไรนะท่านแค่แค่ใช้การทัก กิเลสก็เหมือนกันนะมันกลัว เรารู้ทัน ไม่ต้องมีฤทธิ์มีเดชอะไรมากเราเพียงแค่มีสติรู้ทันมันก็ยอมแพ้ แค่รู้ทัน ว่ามีอาการอะไรเกิดขึ้นกับกายมีอะไรเกิดขึ้นกับใจ บางทีเราก็สอน เด็กได้นะมีเด็กคนหนึ่ง เวลาพ่อ พาลง โป๊ะเพื่อที่จะขึ้นเรือข้ามฟากเด็กจะกลัวมากเลย พอตัวพอเท้าเหยียบโป๊ะนี่เด็กจะกลัวกลัวจนตัวสั่นเลย กลัวมาก ไม่ยอมลงเรือ พ่อก็บอกไม่ต้องกลัว พ่อนี่อุตส่าห์อุ้มลูกนะ อุ้มลูกลูกก็อายุห้าหกขวบได้ อุ้มลูก ลงโป๊ะเพื่อที่จะลงเรือลูกก็ยังเกร็งตัวสั่น รบเร้าพ่อให้ กลับขึ้นฝั่ง มีอาการรุนแรงมากตอนหลัง พ่อได้ฟังคำแนะนำจากเพื่อน ก็เลย ลอง เอามาทำกับลูกดู อุ้มลูกลงโป๊ะพอ ลูกเนี่ย ลงโป๊ะเนี่ยทั้งที่เท้าไม่ได้เหยียบโป๊ะเลยนะพอพ่ออุ้มอยู่ตกใจกลัว ร้องให้พ่อนี่รีบขึ้นฝั่ง พ่อก็แต่ก่อนบอกแต่ก่อนก็บอกว่าอย่ากลัวอย่ากลัวคนนี้ไม่ต้องบอกแล้ว พ่อก็บอกลูกว่าเนี่ยตอนนี้ลูกเป็นยังไง หัวใจพ่อลูกเป็นยังไง ลมหายใจลูกเป็นยังไง ลูกดูซิมันเป็นยังไง เดี๋ยวก็มาสังเกตนะ หัวใจ เต้นอย่างไร ก็รายงานมันเต้นรุนเต้นแรง ลมหายใจเป็นยังไงหายใจ มันถี่มันสั้นมันตื้น แล้วใจเป็นยังไงใจมันกลัวดูความกลัวสิ เด็กเขาก็ดูเป็นนะ บอกว่า สักพักนี้เด็กนี่ที่เคยตัวเกร็งนี่ ผ่อนคลายเลย แต่ก่อนแต่ก่อนนั้น กอดพ่อแน่นเลยด้วยความกลัวตอนนี้ พอคลายมือไม่นำซ้ำ ลงจากตัวพ่อเลยนะให้พ่อปล่อย เด็กลงมาเดินอยู่บนโป๊ะเลย หายกลัวไปเลย พ่อไม่ได้บอกให้ลูกเนี่ยอย่ากลัว แล้วก็ไม่ได้แนะนำให้ลูกเนี่ยต่อสู้กับความกลัว ก็แค่ดูอาการของกายและใจ ขณะที่เกิดความกลัว ความกลัวก็ค่อยหายไปเลย เด็กก็เลิกกลัวโป้ยต่อไป เพราะว่าใช้สติ งั้นการจัดการกับอารมณ์เนี่ยไม่ได้เป็นความหึงหวง ความกลัวความโกรธ ความเครียดความเศร้าโศกเนี่ย มันไม่ใช่ไปขับไล่สายส่งมันไม่ใช่ไปโลมลันปันตูกับมัน แต่ก็เพียงแต่ว่ามีสติเห็นมัน ถ้าเห็นมันตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มโผล่มา หรือเห็นมันตอนที่มันคลองจิตคลองใจ ส่งผลต่อ ร่างกาย หรือว่าทำให้จิตใจ มันรู้สึกรุ่มร้อน หรือว่ารู้สึก ถูกบีบเค้น หรือเกิดความ หนักอกหนักใจขึ้นมาเกิดความคับแค้นขึ้นมา แค่ดูมันเฉยๆไม่ต้องทำอะไรกับมัน ในสุดความอารมณ์นั้นก็ล่าถอยไป ไอ้ตอนที่มันถอยเองก็ให้สังเกต ไอ้ชายคนที่หึงหวงตอนนั้นตอนหลังก็พบว่าเนี่ย มันไม่ใช่มีเฉพาะไม่ได้เห็นใจเฉพาะตอนที่เกิดความหึงหวงเกิดความโกรธนะ เวลาใจโปร่งใจโล่งก็เห็น รับรู้ได้ โดยที่ไม่รู้ตัวเขาก็พบเขาก็ได้สร้างความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้นในจิตใจ และพบว่าใจของตัวมันไม่ได้ ถูกครอบงำด้วยความหึงหวงอย่างเดียวช่วงเวลาที่โปร่งมาเป็นอิสระก็มี เพราะความรู้สึกตัว ก็เริ่มเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะนั้นอารมณ์หึงหวงก็มันก็เลยไม่สามารถจะครอบงำจิตใจเขาได้ ยังมีอยู่นะแต่ทำอะไรใจเขาไม่ได้แต่หลังก็ค่อยคลี่คลายไป ก็กลายเป็นว่าเขาสามารถที่จะ คลองจิตคลองใจได้ด้วยความรู้สึกตัวไม่ต้อง ถูกปัญหานี้รุมเร้าจึงทำให้ ความสัมพันธ์กับ ภรรยามัน ร้าวฉาน นั่นการมีสติรู้ทันนะ อารมณ์ต่างเนี่ยมัน มันมีอานุภาพมาก แต่ข้อสำคัญคือว่า มันต้องมี การปฏิบัติและจะปฏิบัติได้ก็ต้องเพราะเห็นว่า มันจะช่วยแก้ปัญหา จะทำไม่ได้ก็ต้องเห็นว่ามันไอ้ปัญหา ความโกรธความทุกข์ความเครียดพวกนี้เป็นปัญหาก่อน เห็นโทษของมันแล้วคิดจะแก้ถ้าไม่เห็นโทษของมัน ไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาหรือไม่รู้มันมีด้วยซ้ำ อันนี้ก็ ก็เท่ากับตกเป็นทาสของมัน จนกระทั่งกว่าจะรู้